หลังจากที่ฝนตกผ่านไปเช้าวันใหม่ก็ไปเนินช้างศึกกันต่อและไปเดินเล่นในหมู่บ้านอีต่อง ดูซิว่าในหมู่บ้านนี้เขามีอะไรกันทำไมนักท่องเที่ยวถึงอยากมา มีมุมลับๆที่ถ่ายรูปอย่างสวย น้ำที่ตามหานั้นก็เจอจนได้ ไปคาเฟ่วินเทจที่อบอุ่นสไตล์จิบลิแถมยังมีเจ้าสี่ขาคอยอยู่เป็นเพื่อนทั้งทริปปิดท้ายร้านเค้กชาวพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ถ้าเหมือง
เสียงไก่ขันเมื่อตอนตี 4 ทำให้เราตื่นก่อนนาฬิกาปลุกที่เราตั้งไว้เสียงนาฬิกาปลุกตามธรรมชาติที่เราไม่ได้ยินมานานท้ายเราก็ตื่นมาชมวิวเนินช้างศึกจนได้
ทำ เป็น สุดแล้ว
เรานั่งมากับรถนำเที่ยวของชาวบ้านคนละ
ตก
60 บาทหรือใครอยากจะไปจุดท่องเที่ยวอื่นๆ
หรือ
ก็ราคาก็จะตามนี้เลยแล้วแต่ว่าเราจะไปกี่จุด คนไปด้วยกันเยอะก็จะหารกันเยอะหน่อย โคตรคุ้มเลยอะแล้วเราก็มาถึงเนินช้างศึกกันแล้วทุกคน
ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรให้เห็นเลยอะ มีแต่หมอก มาดูหมอก เพราะเมื่อคืนฝนตก หนักมาก ตกตั้งแต่บ่ายยันเย็น มันก็เลยโอกาสที่เป็นไปได้ยาก ที่จะ ฟ้าจะเปิด ก็เลยเป็นแต่หมอกอย่างนี้ มาดูหมอก อากาศดีนะทุกคน อากาศเย็นเลยอะ มีน้องหมามาต้อนรับด้วย ไง หนาวไหม
ฉันไม่หนาวหรอก ฉันมีขน
และนี่ก็คือเนินช้างศึก เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ บริเวณชายแดนไทยพม่า ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สามารถดูวิวได้ 360 องศา และที่สำคัญบริเวณนี้สามารถดูทางช้างเผือกได้แบบนี้เลยนะทุกคน แต่แนะนำให้มาหน้าหนาวกันนะ
ตื่นขึ้นมาเพื่อดู หมอกนะคะ นี่คือหมอก ทุกคนเคยเห็นหมอกไหม จะมาดูวิว แต่สิ่งที่ได้คือหมอก
อากาศบนนี้เย็นและสบาย แต่มองแทบไม่เห็นอะไร แต่เหมือนรู้สึกว่ากำลังลอยอยู่บนก้อนเมฆเลยนะทุกคน สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่หายไปในเมื่อคืนก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ
มาตั้งแต่เช้าคือสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ขึ้นมาอยู่บนเนินช้างศึก สัญญาณมาเลย นี่คือกระดาษที่ทำมาจากหมอก เคยเห็นไหมอะ เวอร์ชั่นแบบ มีลม คือขาวไปหมดทั้งเขา วิวที่อยากเห็นนั้นก็ไม่ได้เห็น ไม่เป็นไร อากาศดีมาก ลมเย็นๆพัดแบบสบายๆ
บางทีก็แอบคิดนะว่าถ้าท้องฟ้าเปิดคงจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแบบสวยๆแน่เลย
คือเห็นหมอกก็นึกถึงเพลง หมอกจางๆและควันคล้ายกันที่บางคนไม่อาจรู้นึกถึงพี่เบิร์ดเลย เนื้อถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพลงพี่เบิร์ดต้องเข้าอ่ะ
ในเพลงหมอกและควันนั้นแฝงไปด้วยความหมาย หมอกหรือควันมีความคล้ายกันมาก หมอกนั้นเปรียบเสมือนความอ่อนหวาน ความน่าค้นหา แต่ควันเหมือนความลุ่มหลง ความเร่าร้อนเต็มไปด้วยพิษ การที่คนเราจะมองใครคนหนึ่งนั้นเป็นหมอกหรือควันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนมองคนที่ภายนอกจงมองให้ลึก
อย่า
สุดท้ายคุณจะไม่ผิดหวังกับการตัดสินใจที่คุณคิดมาแล้วและเราก็เดินมาเจออนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรี ท่านได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก อนุสรณ์แห่งนี้จึงสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของท่าน เราว่าหมาตัวเนี้ยเป็นหมาจิ้งจอกแน่ๆ เพราะว่าหางเป็นพวงสั้น ใบหูใหญ่ชี้ตั้ง อาจจะเป็นแค่ความคล้ายมั้ง เพื่อนๆคิดว่าไงอะ และเราก็เดินทางกลับหมู่บ้านอีต่อง ตอนเช้ามืดเราไม่ค่อยเห็นเส้นทางแต่พอขากลับเท่านั้นแหละ อย่าได้หลงเอารถเข้ามาเชียว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนิดๆ หมอกก็จะถูกปกคลุมทั้งหมู่บ้านแบบนี้เลย
เอา
จริงๆที่นี่ก็แอบคล้ายแม่กำปองนะ เพราะว่ามีธารน้ำไหลรอบๆหมู่บ้านเลย และเราก็เดินเล่นรอบๆหมู่บ้านกันต่อ พอเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอกับคนให้อาหารปลาคาร์ฟ ก็แอบสงสัยนะว่าทำไมที่นี่ถึงเลี้ยงปลาคาร์ฟเยอะจังบริเวณริมน้ำบ้านอีต่องก็มีโฮมสเตย์ให้เราได้เลือกพักมากมาย
บริ
แต่ขอแอบบอกว่าต้องจองมาก่อนล่วงหน้าเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าโอกาสที่ห้องจะว่างมีน้อยมาก เพราะว่าบ้านพักบริเวณนี้เป็นจุดที่วิวสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยแหละ เฮ้ย จะรีบหนีไปไหนอะ กลับมานี่เลย เดินชนแล้วไม่ขอโทษเหรอ จะบอกว่าหมาที่นี่อารมณ์ดีทุกตัว และเราก็เข้ามาเดินเล่นที่เหมืองปิล็อกกันต่อ
ไปไหนอะเราอะนางแบบ
เหมืองปิล็อกเป็นเหมืองขุดแร่ดีบุก เคยรุ่งเรืองในอดีตมากๆก่อนจะปิดตัวลงในปี
ก่อน
2528 เนื่องจากภาวะราคาแร่ที่ตกต่ำ
เนื่อง
ปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับเราคิดว่าตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปชั้นดีเลยแหละ
ไม่คิดว่าจะได้เจอ เขาเก็บกันหมดแล้วไม่ใช่หรอ ตู้โทรศัพท์ในอดีต ยังมีให้เห็นอยู่หรอ แต่แบบเข้าไปใช้งานไม่ได้แล้วนะ แต่แบบ สมัยก่อนอะเนาะไม่มีโทรศัพท์ใช้ก็ต้องใช้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ใครเคยใช้กันบ้างอะทันกันไหม แต่เราก็ยังทันอยู่
ภายในเหมืองจะมีน้ำตกปิล็อก ปลาคาร์ฟ บังเกอร์ และจุดต่างๆให้เราได้เข้าไปถ่ายรูปเล่นกัน บริเวณตรงนี้ห้ามกางเต็นท์นะ พอเดินมาอีกนิดเราก็เจอแร่ขนาดใหญ่ ชื่อว่าแร่ควอตซ์ เป็นแร่ที่พบมากที่สุดในโลกนิยมนำมาทำเครื่องประดับ แล้วเราก็เดินไปบ่อปลาคาร์ฟน้ำใส เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยแหละ แต่ห้ามให้อาหารปลานะ
นี่คือภาพจริงๆ ไม่ได้แสดงนะทุกคน นี่คือภาพจริงๆ อ๋อ ไปไหนอะลูก สวยมาก น้ำคือใสมากๆเลย
เห็นปลาตัวนี้แล้วนึกถึงโปรเนียวอ่ะ เป็นภาพยนตร์อนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นน่ะ รู้จักกันไหม แต่เป็นโปรเนียวเวอร์ชั่นปลาคาร์ฟนะทุกคน กลมๆ น่ารักน่ารัก น่ารักมากเลยอะ
เคยสงสัยไหมว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเขาดูเพศกันยังไง แต่เราดูออกนะ เราดูจาก ก็ปลามันบอกว่าคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ มันก็แปลว่า คุณคือเพศผู้ใช่ไหม ถูกแหละ ใช่ไหม ใช่แหละ ปลาคาร์ฟ คาร์ฟ คาร์ฟ เนาะ ใช่ไหม มันคือเพศผู้ใช่ไหม
ปลาคาร์ฟถือว่าเป็นปลามงคลที่มีความหมายในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ นอกจากนี้ปลาคาร์ฟยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม เพราะปลาคาร์ฟมีความสามารถว่ายทวนกระแสน้ำได้เป็นเวลานาน กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรความพยายามที่ฟันฝ่าอุปสรรคจนประสบความสำเร็จ และเราก็เดินมุ่งหน้าไปยังน้ำตกปิล็อกกันต่อ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย
ตรงนี้ก็เป็นธารน้ำที่ไหลลงไปตรงบ่อเลี้ยงปลาเมื่อกี้ บ่อปลาคาร์ฟเมื่อกี้เลย น้ำเย็นมากๆ น้ำอย่างเย็นเลย
นี่ก็แอบงงเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เมื่อคืนฝนก็ตกหนัก แต่ทำไมน้ำยังใสอยู่ เราว่าตรงนี้อาจจะมีแร่อะไรบางอย่างที่ทำให้น้ำใสก็ได้ และเราก็เดินมาเจอมุมถ่ายรูปมุมหนึ่งที่เป็นต้นไม้สีแดงตัดกับหญ้าสีเขียวเป็นอะไรที่เข้ากันมาก ถ่ายรูปออกมาแล้วก็จึ้งอย่างนี้พอเดินไปอีกนิดนึงก็จะไปเจอกับบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟอีกแล้วทุกคน
เลยทุกคน
เลี้ยงปลาคาร์ฟกันเก่งมากเลยบ้านอีต่องเนี่ย แล้วเราก็เดินกลับห้องเพื่อไปกินข้าวเช้ากันต่อ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงเลยก็คือ
ในที่สุดเราก็ได้ น้ำแร่ปีล็อกมาแล้วทุกคน น้ำแร่ที่คุณลุงขับรถตู้บอกว่า มันอร่อยแล้วมันสดชื่น ผลิตที่ทองผาภูมิ เดี๋ยวลองมากินดูว่ามันจะสดชื่นจริงๆไหม เหมือนที่คุณลุงเขาบอกจริงๆไหมว่ากินแล้วอิ่ม กินแล้วแบบรู้สึกอิ่มอ่ะ เดี๋ยวมาลองเทสดูสิ นี่ให้ดูน้ำ ให้ดูความใสของน้ำ โอ้เขาปีล็อกมีภูเขาอย่างนี้ กินแล้วมันก็สดชื่นเลยนะ อร่อยดี มันเหมือนมันล้างคอไปเลยอ่ะ กินแล้วสดชื่นแล้วก็อร่อย มันเย็นชื่นใจดีอ่ะ นี่ก็ไม่ได้แช่เย็นด้วย แต่มันเย็นด้วยอุณหภูมิของน้ำอ่ะ ใครมาปีล็อกอย่าลืมมาแวะมาลองกินน้ำที่ลุง ร้านเขาจะขายอยู่ตรง เดี๋ยวบอกพิกัดให้ เดี๋ยวพาไปดูพิกัดนะ
ราคาต่อขวดขวดละ10 บาทที่นี่เขาขายยกแพ็คนะทุกคน ใครสนใจอยากกินน้ำแร่ปีล็อกก็มาแวะได้ที่ปีล็อกเทอเรสนะทุกคน แล้วเราก็ลงมากินอาหารเช้ากันต่อ อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นข้าวต้มกุ้ยนะทุกคน แล้วก็จะมี breakfast ให้มีโอวัลติน
มีชา
มีกาแฟร้อนให้นะทุกคน แล้วแต่ว่าเราอยากกินเครื่องดื่มอะไร พอนั่งกินข้าวไปสักแป๊บหนึ่งก็มีเจ้าแมวดำมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนเราซะงั้นเลย
นุช นุชขอหนุนตักหน่อย ทำไมอ่ะนุช ทำไม
หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ขึ้นมาเก็บกระเป๋าออกจากห้อง ที่นี่เขาให้เช็คเอาท์เวลา 11 โมงนะทุกคน เราเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ reception กะว่าจะไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันต่อ กลัวว่าจะกลับมาไม่ทันเลยเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ reception แล้วก็ไปหากาแฟกินสักแก้วเมื่อคืนนอนหลับสบายมาก
หนึ่ง
นอนฟังเสียงน้ำไหลทั้งคืน ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวอีกหลายที่เลยนะทุกคนความที่เรามีเวลาที่จำกัดก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวอีกหลายที่เลยแอบเสียดายเหมือนกันนะ
ด้วย
ยังจำดอกไม้นี้กันได้ไหมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ชาวบ้านถึงดอกไม้ชนิดนี้
เรา
ตัด อยู่ทางเหนือก็เยอะทางเหนือ บนดอยบนอะไรอะเยอะอยู่ชอบอากาศหนาวก็ชอบฝน
อ๋อแต่กลางคืนกลิ่นหอมมาก
ดอกออกทั้งปีใช่ครับหอมกินจะ
อ๋อทั้งปีด้วย
ช่วงหัวค่ำเนี่ยจะนุ่มเลยก็
ใช่หนูเดินผ่านหนูก็ใครเปิดน้ำหอมที่ไหนอ่ะเหมือนเปิดน้ำหอมอ่ะ
ใช่ นะ อ่าใช่ครับอ่อนๆ
ใช่แบบ
อ่อนๆหอมหอม
ไอเราก็มองไปเหอะ ต้นนี้แหละ <laughs> ต้นนี้แหละมาจากต้นนี้แหละแต่กลิ่นมันหอมมาก
ฮะ ทั้งปี ขึ้นง่ายครับที่นี่มันขึ้นง่าย
อ๋อ
ตัดกิ่งไปโยนก็ขึ้นแล้วที่เนี่ย
นี้ดูแลอะไรไหมคะ
ฮะ
หมายถึงให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงไม่ให้มันขึ้น
ธรรมชาติเลย
อ๋อ
ปล่อยธรรมชาติอย่างนี้ครับแล้วแต่เราใส่ปุ๋ยมันก็จะดีขึ้นหน่อยมันก็ดีขึ้น
ขอบคุณนะคะ
อันที่จริงดอกนี้ชื่อว่าแตรนางฟ้า แต่ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าลำโพงผิวเผินดอกนี้มีความคล้ายกันมาก
ฟ้า ดู
แต่ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นดอกลำโพงจะหงายขึ้น แต่ถ้าเป็นแตรนางฟ้าจะคว่ำลง ดอกแตรนางฟ้าเห็นสวยๆแบบนี้ร้ายกว่าที่คิดนะทุกคนเพราะว่ามันมีสารสโคโปลามีนที่จะออกฤทธิ์หลอนประสาทน่ากลัวเป็นอันดับต้นๆของโลกบ้านไหนมีเด็กหรือผู้ป่วยอัลไซเมอร์ไม่ควรปลูกไว้เด็ดขาด
เพราะ บ้าน
และเราก็เดินไปให้อาหารปลากันต่อ ที่นี่คือหยอดเหรียญใส่กระปุกได้เลยนะ ไม่มีเงินทอนนะทุกคน ถ้าใครมาก็เตรียมเหรียญเตรียมแบงค์20มากันดีๆ ปกติให้อาหารแต่ปลานิลปลาทับทิมปลาดุก ไม่เคยให้อาหารปลาคาร์ฟเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะทุกคน และเราก็แวะไปกินกาแฟในหมู่บ้าน เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ตกแต่งสไตล์แบบว่าวินเทจโมเดิร์น ของตกแต่งในร้านก็จะมีกรอบรูปเก่าหรือของสะสมเก่าๆเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าสลับกับดอกไม้หรือต้นไม้มงคลที่ปลูกไว้
และ
ทำให้บรรยากาศของร้านนั้นสดชื่นและเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกคนเห็นแมวย่องเบาไหม เฮ้ย ฉันไปไม่ได้เนี่ยนุชมาช่วยเก็บโคมไฟไปสิ แต่ในที่สุดเธอก็ผ่านไปได้นะ เก่งมาก
นี่มีต้นกาแฟปลูกด้วยอะ มันอยู่ที่สูงมากๆเลยใช่ไหมคะไฟฟ้ามันเลยไม่ค่อยได้เข้ามา
คือ ไฟฟ้าเนี่ยมันมี เป็นเรื่องของพื้นที่ด้วย ด้วยความที่เราอยู่ค่อนข้างไกลพื้นที่มากแล้วพื้นที่มันเป็นป่าเป็นเขาเนี่ยการที่ไฟฟ้า จะลากเสามาเนี่ยหนึ่งมันเป็นพื้นที่อุทยานเพราะฉะนั้นรัฐต้องคุยกันขออนุญาตแต่ตอนนี้อุทยานให้แต่ปัญหามันอยู่ที่
อืม
การไฟฟ้าไม่สามารถปักเสาได้เพราะ ป่ากับภูเขาเรามัน ไม่เสถียร
อืม
การปักเสาบางทีถ้ามันเกิดปัญหาช่วงแบบมีลมพายุเข้ามาแล้วสายไฟเนี่ยโดนต้นไม้ทับไปเนี่ยการที่จะขึ้นมาบำรุงรักษามันค่อนข้างยากขึ้นมาแก้ไขมันไกล
อืม
ดินถล่มอะไรเงี้ยภูเขาถล่มเนี่ย
การไม่มีไฟฟ้าใช้นี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
การ
ได้พูดคุยกับคุณป้าก็ได้ข้อคิดและได้อะไรหลายๆอย่าง ยังไงก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณป้ากันด้วยนะ ถ้าใครได้ผ่านมาที่นี่ ก่อนจะกลับเราได้แวะมาเขียนป้ายชื่อ ว่าช่อง POP Walk ได้มาเยือนที่นี่แล้ว เป็นการปิดทริปที่สมบูรณ์แบบสุดๆ นี่ต้องขอบคุณตัวเองเลยนะ ที่ตัดสินใจมาเที่ยวบ้านอีต่องที่ที่อยากมาเที่ยวนานแล้วแต่ไม่ได้มาสักทีสุดท้ายก็ได้มารู้สึกประทับใจที่นี่มาก
เป็น จน
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ยังไงก็ลองมากันนะทุกคน และเราก็กลับไปโฮมสเตย์เพื่อไปรอขึ้นรถตู้เวลาบ่ายสอง เตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านกันแล้ว แต่ใจยังไม่อยากกลับเลยอะ
ใครอนุญาตให้มานั่งตักอะ กระโดดมานั่งเฉยอะ
แล้วมาทีหลังมาไล่กูทำไม มาเลย เออนอนอยู่ดีมาไล่กูเนี่ย
เอาคุยกับกล้องหน่อย
จะคุยอะไรล่ะ คนจะนอน ง่วงอยู่เนี่ยเห็นไหม
สบายเขาแหละ ได้นอนตักนุ่มๆ จะหลับแล้ว
ใช่นุช อยากหลับแป๊บนึงนะนุชนะ
กลับกันแล้วทุกคน 2 วันกับ 1 คืนคือเรื่องราวเยอะมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็ประทับใจหมู่บ้าน อีต่อง มาก แนะนำให้ทุกคนมาลองสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่นี่ดู แล้วก็จะรู้สึกว่าประทับใจเหมือนเรา ที่นี่ก็คือบรรยากาศสวยเหมือนไปต่างประเทศเลย คือไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น ที่นี่ก็เป็น Japanese ได้เหมือนกัน ลองมาดูบรรยากาศของหมู่บ้านนี้ดู คือแต่แอบเสียดายนิดนึง คือถ้าวันเนี้ยท้องฟ้าเปิด คงได้เห็นเนินช้างศึกสวยๆอะ แต่เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร ไปสัมผัสบรรยากาศหมอกข้างบนก็คือดีมาก ลมเย็นพัดสบาย แล้วก็ผู้คนที่นี่ก็โอเค บรรยากาศคือสวยจึ้งจริงๆ อย่างกับเทพนิยายเลย บ๊ายบายนะเหมียว เดี๋ยวกลับมาเที่ยวใหม่ ในที่สุดรถตู้ก็มาแล้ว มีน้องเฉาก๊วยแวะมาส่งเราขึ้นรถด้วย น้องคงเหงาเนาะ นักท่องเที่ยวกลับกันแล้วอะ บอกว่ามาอีต่องไม่ต้องกลัวว่าจะหมาจะกัดนะ หมาที่นี่อารมณ์ดีทุกตัวจริงๆ ก่อนกลับรถตู้ได้พาแวะร้านเค้กป้าเกน เป็นร้านเค้กในตำนานแห่งหมู่บ้านอีต่องเลยแหละ ชิ้นละ 80 บาท เราได้ลองชิมแล้วคือเนื้อแน่นจริงๆ อร่อยมาก เนื้อเค้กไม่เหมือนที่ไหนเลย ถ้าใครสนใจอยากกินเค้กลองแวะมาชิมกันได้นะทุกคน ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับป้ายยินดีต้อนรับหมู่บ้านอีต่อง มากับฝนก็กลับกับฝนอีกเช่นเคย นั่งอยู่บนรถตู้ก็ลุ้นตลอดทางนะว่าจะไปถึงบขส.การกี่โมง ปรากฏว่าไปถึง 6 โมง พอลงจากรถเสร็จเราก็รีบวิ่งไปซื้อตั๋วกลับกรุงเทพ ปรากฏว่าตั๋วกลับกรุงเทพรอบ 6 โมงเต็มทุกที่นั่ง และแล้วก็มีปาฏิหาริย์มีคนยกเลิกตั๋ว 1 ที่นั่ง ทำให้เราได้กลับกรุงเทพรอบ 6 โมงครึ่งพอดีเลย โชคดีมากๆเลยอะ ถ้าเราไม่ลองออกไปเที่ยวบ้านอีต่องคนเดียว คงไม่ได้พูดคุยกับคนแปลกหน้า
ไม่ได้เห็นสายหมอกหนาๆ
ไม่ได้เจอเรื่องที่น่าตื่นเต้น นี่แหละความสนุกของการเที่ยวคนเดียวคือ มันจะมีเรื่องราวระหว่างทางให้เราได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา พบเจอกับคนแปลกใหม่ นี่แหละคือเสน่ห์ของการเที่ยวคนเดียว เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า